สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอ อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาเทคนะครับ จะพาพี่น้องนะครับมาชมนะครับมาชมการขึ้นรูป นะครับ การขึ้นรูป ตู้ออเดอร์9ในนามของ ตัวนี้นะครับเป็นพัทยาโมเดลพัทยาซีรีส์ซึ่งเราจะออกวางตลาดในช่วงเดือนกันยานะครับก่อนออกพรรษานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เป็นการประกอบตู้ต้นแบบนะครับ แล้วก็นำส่งลูกค้าตามออเดอร์นะครับ เดี๋ยวจะพา มาดูทีละขั้นตอนนะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับตอนนี้ก็ ยังสามารถที่จะสั่งซื้อชุดตัดไม้ได้นะครับ เป็น สไตล์ของโมซาวเทคนะครับ ตู้ตัวนี้เป็นตู้ลักษณะของตู้ออเดอร์9นะครับ การประกอบเราก็ จะทำให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่เป็นการ ขึ้นรูปนะครับประกอบมือจับก่อนนะครับซึ่งเป็นมือจับไม้นะครับ เราจะ การใช้เหล็กหรืออะไรมาผสมนะครับมันจะ ไม้นี่มันจะทำให้ มวล เขาเรียกว่าอะไรมวล ความดันอากาศหรือว่าความหนา นะครับ ผมว่ามันจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเอาเหล็กมาทำมือจับ มันก็กันลมออกก็ได้นะครับแต่ ความหนามันไม่สม่ำเสมอนะครับ มันจะบางกว่านะครับ ผมว่ามือจับไม้นี่มันจะให้ ความหนาแน่นของอากาศข้างในดีกว่า นะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ จะมีการ เมื่อประกอบมือจับเสร็จแล้วก็ จะเป็นการประกอบบอดี้นะครับ ประกอบมือจับเสร็จแล้วก็จะ ประกอบบอดี้ฝาบนฝาล่างฝาข้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็ดูไปนะครับ เมื่อขึ้นรูปทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ นะครับเราก็จะปิดฝานะครับปิดฝาข้างนะครับปิดฝาข้าง จากนั้นก็ จะเป็นขั้นตอนการโป๊สีนะครับโป๊ รูต่างๆรอยเย็บนะครับ แล้วก็ยิงสกรูนะครับ เราก็จะมาทำสีรองพื้นนะครับ จะพ่นสีรองพื้นเป็นสีน้ำมันกันน้ำนะครับกันชื้น นะครับ3รอบนะครับ ถึงจะ ลงสีระเบิดนะครับ สีระเบิดปิดท้ายนะครับ บางครั้งอาจจะต้องใช้เคลือบแลกเกอร์นะครับแต่ตัวนี้นะครับสีระเบิดเนี่ยผสมแลกเกอร์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นการพ่นรองพื้นอยู่นะครับ เมื่อพ่นรองพื้นเสร็จนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยสีระเบิดนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีการ test เสียงนะครับ test เสียง ก่อนจะ test เสียงก่อนจะใส่ดอกลำโพงนะครับก็จะมีการ บุผนังด้านในนะครับด้วย แผ่นปัจจุบันนี้มีแผ่นโฟมกันเสียงนะครับมีแผ่นโฟมซับเสียงนะครับ หรือใครจะใช้ใยแก้วก็ได้นะครับใยแก้วหรือว่าใยสังเคราะห์นะครับ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่า เทคโนโลยีในการทำแผ่นโฟมกันเสียงปัจจุบันเนี่ย มันซับเสียงได้ดีมากนะครับแล้วก็มันติดตั้งง่ายด้วย นะครับเห็นไหมครับรูปด้านหน้าก็จะมีส่วนที่เป็นโค้งมนนะครับ ผมเรียกมันว่าออเดอร์9แปรผันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม